ค่ะ มื้อนี้เพจแม่ทองสุกสิพามาเฮ็ดวิธีเฮ็ดให้บักหุ่งกรอบเด้อพี่น้อง นี่บักหุ่งสับไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่บักนาวครึ่งลูกจ้ะ กับน้ำประมาณลิตรหนึ่งหรือลิตร 1.5 ลิตรก็ได้ บีบลงไป บีบน้ำบักนาวลงไป ใส่เปลือกลงไปนำก็ได้ค่ะ มันสิได้หอม น้ำบักนาวลงไป ใส่เปลือกลงไป จะได้หอม จากนั้นเราก็เอาเนี่ยที่เราสับไว้อะค่ะ ใส่ลงไป นี่ค่ะ แช่ไว้ 5 ถึง 10 นาทีจ้ะ แช่ไว้ 5 ถึง 10 นาทีจ้า 5 ถึง 10 นาทีจะเอาขึ้นเด้อพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ